นี่คือ ห้า สิ่งครับที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณไปตลอดกาลครับ เพียงแค่คุณทำ ห้า สิ่งนี้ทุกวันหรือสม่ำเสมอหรือบ่อยๆก็ได้ครับ ถ้าคุณทำตามได้ผมการันตีและผมกล้าพูดเต็มปากเลยว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นแบบที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนครับ ทั้ง ห้า ข้อนี้เป็น ห้า ข้อที่ผมเอามาจากประสบการณ์โดยตรงนะครับที่ผมได้ใช้เองนะฮะรวมถึงแบบว่าในช่วงชีวิตที่ผ่านมาครับที่ชีวิตผมโตแบบก้าวกระโดดได้ไวขึ้นเรื่อยๆครับ ผมเอาสิ่งเนี้ยมาทำตลอดครับ ห้า ข้อจะมีอะไรบ้างเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมพาคุณไปดูเลยนะครับก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับและถ้าใครชอบเนื้อหานี้นะครับฝากคอมเมนต์คำว่าขอบคุณไว้ให้ผมหน่อยก็ได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเนาะข้อที่หนึ่งครับเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับทำไมผมถึงแนะนำให้คุณต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเหตุผลมีเหตุผลเดียวเลยครับคือเพราะว่าเมื่อไหร่ครับที่คุณคิดว่าคุณรู้แล้วนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณมีชีวิตที่ถอยหลังลงครับผมถือคตินี้ไว้ตลอดครับและทุกครั้งนะฮะและทุกๆวันอย่างน้อยที่สุดผมอาจจะดูแบบถ้าไม่ได้อ่านหนังสือก็จะดูแบบดูเขาเรียกดูพอดแคสต์ฟังพอดแคสต์ใน YouTube ใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติเนาะหรือบางครั้งครับที่ไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้ฟังพอดแคสต์ผมอาจจะไปเข้าสัมมนาถามว่าทำทั้งหมดนี้เพื่ออะไรครับทำไมเราต้องพัฒนาตัวเองทุกวันเหตุผลง่ายที่สุดครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความรู้มากขึ้นครับมันแปลว่าและมันหมายความว่าคุณกำลังจะก้าวออกจากจุดเดิมครับชีวิตคุณกำลังจะเดินก้าวไปทีละก้าวในชีวิตครับเดินก้าวหนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้าจนเมื่อคุณครับมีความรู้ที่มากนะฮะที่เยอะมากๆเลยนะคุณจะกลายเป็นคนที่คุณต้องการครับบางคนบอกว่าผมต้องการสำเร็จผมต้องการที่จะรวยในหุ้นนะครับคุณอาจจะศึกษาคุณอาจจะแบ่งเวลานะครับหรือจัดเวลาในทุกๆวันศึกษาเรื่องหุ้นครับอย่างเงี้ยทุกๆวันทุกๆวันครับสักวันหนึ่งนะฮะไม่ช้าก็เร็วคุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่ success เรื่องหุ้นในการลงทุนหุ้นนะครับหรือบางทีคุณบอกว่าคุณอยากเป็นคนที่เชี่ยวชาญและเก่งในการทำธุรกิจคุณก็เอาเวลาไปศึกษาธุรกิจธุรกิจธุรกิจครับแล้ววันหนึ่งมันจะทำให้คุณ success ในธุรกิจแน่นอนนี่คือสิ่งที่ผมยึดถือและทำทุกวันครับอย่างล่าสุดนะฮะผมก็ได้ไป pre-order หนังสือเล่มนึงมาของพี่ดิวนะฮะเนี่ยสำเร็จนอกกรอบเนาะ ระหว่างนี้ครับผมก็จะอ่านหนังสือเล่มนี้ไปด้วยระหว่างนะครับถ้าแบบมันมี gap เวลาว่างในการทำงานเนาะผมก็จะมาอ่านเล่มนี้นะฮะช่วงนี้อ่านเล่มนี้เนาะนั่นแหละครับมันคือการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอไม่ใช่ว่าผมไม่มี relax time นะครับมีแต่ว่าผมก็จะแบ่งแบบเอาสิ่งนี้มาทำในทุกๆวันสม่ำเสมอครับแล้วก็เชียร์ว่าอยากให้คุณพัฒนาตัวเองสม่ำเสมอเช่นกันครับเพราะว่าความรู้จะทำให้คุณเติบโตและไปได้ไกลเท่าที่คุณจินตนาการเลยครับข้อที่สองครับพูดคุยต่อยอดหา connection ใหม่ๆครับสิ่งนี้ผมกล้าพูดเลยนะว่าผมเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อเรื่อง connection มาก่อนเลยผมไม่เคยเชื่อเลยว่าชีวิตเราจะประสบความสำเร็จได้ต้องมี connection ไม่จำเป็นว่าแบบต้องหาเพื่อนต้องหาอะไรเลยผมเคยมองนะครับว่าแบบการที่เราไปหาเพื่อนไปเข้าหาคนอื่นอ่ะมันเป็นการเหมือนเราไปอ้อนวอนไปขอร้องอะเนาะอันนี้พูดจากใจและจากประสบการณ์หรือสิ่งที่เคยเป็นเลยนะว่าเมื่อก่อนผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะครับแล้วมันทำให้ผมพูดตรงๆเลย <laughs> ถ้าย้อนกลับไปบอกตัวเองได้มันมันเสียดายเวลามากนะฮะถ้าวันนั้นช่วงที่เราเติบโตหรือช่วงที่เราเริ่มต้นสร้างชีวิตนะครับถ้าเรากลับไปขอความช่วยเหลือคนอื่นหรือสร้าง connection ครับ สิ่งเนี้ยถ้าผมทำสิ่งเนี้ยผมจะมีชีวิตได้เติบโตไวกว่าเดิมแน่นอน ผมแบบแอบเสียดายที่เพิ่งได้มาเรียนรู้เรื่องนี้จริงๆ เพราะว่าผมก็ได้แบบมีเพื่อนเนาะเช่นแน็กศิวกรปกรณ์วินนะฮะหรือใครหลายๆคนนะครับที่อยู่ในสังคมพัฒนาตัวเองเหมือนกันนะครับคนเหล่านี้ผมไม่ได้อยู่ดีๆผมก็ไปรู้จักนะครับแต่สิ่งที่ผมทำคือผมเริ่มเรียนรู้ที่จะ connect กับผู้คนครับเริ่มเรียนเริ่มเรียนรู้ที่จะเข้าหาผู้คนมากขึ้นครับไอ้ทักษะการ connect กับคนเนี่ยแหละครับมันเป็นอีกทักษะหนึ่งที่ทำให้ผมเริ่มเข้าใจครับว่า connection สำคัญแค่ไหน การที่ผมมาทำ YouTube เนี่ยคุณเห็นผมทำ YouTube เนี่ยผมพูดตรงๆนะถ้าผมไม่ได้คุยกับแน็กศิวกรในวันแรกไม่ได้เข้าไปคุยกับเขาผมก็คงไม่ได้ทำ YouTube นะครับไอเดียการทำคลิปหรือว่า inspiration ในการแบบเปลี่ยนแนวการทำคลิป ผมไม่รู้จักวินผมก็คงไม่ได้มาทำแนวนี้มากขึ้นนึกออกไหมครับ connection ครับสำคัญมากรวมถึงใน part ธุรกิจของผมเอง ถ้าผมไม่ได้ออกไปสัมมนาออกไปเจอคนใหม่ๆผมก็คงไม่มีครับแบบเขาเรียกธุรกิจคงไม่โตขึ้นอ่ะเออไม่ได้เพราะว่าเขามาช่วยผมนะเว้ยแต่ว่าผมเอาตัวเองไปแวดล้อมอยู่กับคนที่เขาเก่งเอาคนที่เขาสำเร็จแล้วคนที่เขารวยแล้วอ่ะมันเลยทำให้ผมก้าวเข้าใกล้แบบนั้นเรื่อยๆครับและนี่คือสิ่งที่ผมทำจริงๆเมื่อผมเข้าไปอยู่อย่างนั้นมันทำให้ผมกล้าขึ้นทำให้ผมบ้าขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะฮะและที่สำคัญคือ result หรือผลลัพธ์ในชีวิตผมมันดีขึ้นเรื่อยๆด้วยฉะนั้นไอการที่แบบคุณต้องไปพูดคุยต่อยอดหา connection ใหม่ๆสำคัญมากเชียร์ครับถ้าไม่รู้จะเริ่มจากไหนเริ่มจากคนใกล้ตัวคุณก่อนเริ่มจากคนที่คุณสนใจก่อนเลยครับคุณอยากไปพัฒนาตัวเองด้านไหนสนใจด้านไหนก็ไปโฟกัสด้านนั้นครับลองเริ่มหาคนที่ใกล้เคียงกันคิดเหมือนกับเราแบบมองเห็นภาพเดียวกับเราและคุณจะได้ connection ดีๆอีกเพียบเลยครับข้อที่สามครับ break pattern สิ่งที่คุณทำเดิมๆทุกวันแต่วงเล็บนะครับว่าสิ่งนั้นจะไม่ส่งผลให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายเลยคำว่า break pattern คืออะไร break pattern คือการหยุดทำอะไรบางอย่างครับคำว่า break คือแบบเหมือนเบรกมันนะเออ pattern คือสิ่งที่เราทำซ้ำๆเนาะยกตัวอย่างเช่น pattern ที่ผมเครียดและผมอาจจะเอาเวลาไปทิ้งขว้างผมต้อง break มันครับทำไมต้อง break break เพื่ออะไรตามชื่อมาเลยครับว่าเรา break เพื่อไม่ให้เราครับมีนิสัยในการไปทำสิ่งที่มันไร้สาระหรือสิ่งที่เราไม่ได้ทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายอะเมื่อคุณรู้ pattern ตัวเองผมเชื่อว่าคุณรู้ครับว่าเวลาที่คุณเครียดคุณทำอะไรผ่อนคลายแบบไหนเวลาที่คุณแบบกังวลคุณเป็นคนแบบไหนหรือเวลาที่คุณตื่นเช้ามาคุณมี pattern อะไรผมอยากให้คุณ break pattern เหล่านี้ครับและเมื่อคุณเริ่ม break pattern ได้คุณจะเริ่มเห็นแสงสว่างในชีวิตคุณครับคำว่าแสงสว่างในชีวิตคุณหมายถึงอะไรคุณจะเริ่มเห็นทางสว่างที่ชัดเจนแล้วว่าชีวิตนี้จะเติบโตแบบไหนชีวิตนี้คุณจะมีความสุขได้ยังไงชีวิตนี้คุณจะก้าวไปข้างหน้าได้ยังไงการ break pattern กับสิ่งที่มันไม่จำเป็นนะครับมันจะทำให้คุณมีเวลาเหลือเยอะกว่าเดิมครับถ้าใครบอกว่าเป็นคนที่ไม่มีเวลาว่างผมอยากให้คุณลอง break pattern ตัวเองนะครับเช่นตื่นเช้ามาเล่นโทรศัพท์ก็ลองเปลี่ยนมาดูสิเปลี่ยนตื่นเช้ามาเอาเวลาแบบลุกออกจากเตียงไปล้างหน้าแปรงฟันลองไปแบบแบบรับแดดยามเช้าไหมหรือลองกินกาแฟสักแก้วเลยไหมหรือว่าลองอ่านหนังสือก่อนไหมถ้าคุณ break pattern แบบนี้ครับจิตใต้สำนึกหรือว่าจิตใจของคุณครับจะเปลี่ยนสวิตช์เลยนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ของคุณทันที อันนี้คือผมทำทำอยู่ด้วยนะครับกับหลาย ๆ เรื่องนะครับไม่ใช่ทุกเรื่องนะแต่ว่ากับหลาย ๆ เรื่อง ข้อที่ สี่ ครับทำ to do list ทุกวัน อันนี้คือสิ่งที่น่าแปลกครับ แต่ก่อนผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยใส่ใจเรื่องการทำ to do list เลยนะครับแต่เมื่อผมหันมาทำจริง ๆ และผมมาโฟกัสการทำ to do list จริง ๆ งานผมแบบเสร็จไปเยอะมาก แล้วผมรู้สึกว่าผมเป็นคน productive มาก เพราะว่าอะไร to do list มันจะบอกไว้ชัดเจนแล้วคุณต้องทำอะไรบ้างในวันนั้นนะครับ แต่ผมเชียร์นะว่าถ้าคุณจะเขียน to do list อย่าเขียนตอนกลางคืน ผมเชียร์ให้ตื่นมาแล้วเขียนเลยครับ เพราะอะไร เพราะคุณจะรู้ครับว่าในเช้าวันนั้นอะไรคือสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณ หรือถ้าเป็นไปได้เขียนช่วงก่อนที่คุณจะนอนเลยก็ได้ครับ นอนนอนปุ๊บแบบเขียนปุ๊บหลับปุ๊บตื่นมาก็เริ่มทำได้เลย การมี to do list ครับ มันจะเป็นตัวกระตุ้นให้กับคุณได้อย่างดีนะฮะ แต่อีกหนึ่ง key ที่สำคัญ to do list นี้ถ้าคุณทำด้วยตัวเองครับ อย่ายืดหยุ่นให้ตัวเองมากเกินไป การยืดหยุ่นให้ตัวเองมากเกินไป จะทำให้คุณติดนิสัยผัดวันประกันพรุ่งครับ แล้วก็ไม่ทำมันสักทีนะครับ เช่นคุณเขียนมา ห้า อันทำไม่สำเร็จไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้ทำนะครับ ถ้าทำแล้วไม่สำเร็จไม่เป็นไร แต่อย่าปล่อยให้ว่าเฮ้ยข้อ สี่ค่อยไปทำพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ข้อ สามค่อยไปทำพรุ่งนี้แล้วกัน อย่าปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นครับ ถ้ามันมีครั้งที่ หนึ่ง คุณจำไว้เลยจะมีครั้งที่ สอง ครับ และจะมีครั้งที่ สาม สี่ ห้าจนสุดท้าย คุณจะติดนิสัยผัดวันประกันพรุ่งครับ อยากให้คุณลองทำดู to do list นี่แหละจะเป็นตัวที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณมาก งานของคุณในชีวิตจะเสร็จเยอะขึ้นโคตรๆเลยผมกล้าพูดเลยนะ อันนี้ผมทำแล้ว แล้วก็ทำกับแบบ mastermind ของผมนะที่มีแน็กมีวินนะครับมีปายที่เราทำเนี้ยมันช่วย pro เขาเรียก proactive หรือ productive กับเราสูงมาก งานเสร็จเพียบนะฮะเวลาที่ขี้เกียจนะครับ แต่เรามี commitment กับเพื่อน มันจะกระตุ้นให้เราทำได้อย่างดีครับ และข้อที่ ห้า ครับ คือการ recheck to do list ทุกวันครับ แบบที่ผมบอกครับ เมื่อเราเขียน to do list แล้วจบวันเราควรมา recheck เสมอครับว่าอะไรที่เราทำไม่สำเร็จบ้าง อะไรที่เราทำไม่สำเร็จบ้างทำไมต้อง recheck ไม่ได้ recheck ว่าอะไรทำไม่สำเร็จนะครับ แต่ถามเหตุผลครับว่าอะไรที่ทำให้คุณไม่ได้ทำสิ่งนี้จนสำเร็จครับ อะไรคือปัญหาที่คอยขัดขวางไม่ให้คุณทำตาม to do list นี้ได้ เมื่อคุณได้คำตอบครับคุณจะเห็นเลยว่า อ๋อ เราใช้เวลาเล่นเกมเยอะไป อ๋อ เรา manage เวลาไม่ได้ อ๋อ เราเอาแต่ไปออกกำลังกายหนักเกินไปจนไม่ได้ทำงาน เมื่อคุณมานั่งทบทวนตัวเองหรือ reflect ตัวเองเนี่ยครับ ทุกๆวันครับ คุณจะเริ่มรู้เท่าทันตัวเองครับจำ key นี้ไว้นะครับ รู้เท่าทันครับ เมื่อไหร่ที่คุณรู้เท่าทันครับ เมื่อนั้นแหละคุณจะ pause ทุกอย่างที่เป็นพฤติกรรมแย่ๆไปทันทีครับ และนี่คือ key สำคัญ ข้อที่ ห้านี้แหละสำคัญมาก หลายคนมองข้ามไปเลยไม่เคยกลับมา reflect ตัวเองนะครับ และเมื่อผมเริ่ม reflect ตัวเอง ผมกล้าพูดนะ ผมรู้เท่าทันตัวเองโคตรๆนะครับ และรู้ด้วยว่าพฤติกรรมตัวเองเป็นยังไง เช่นเวลาเครียดผมชอบผ่อนคลายในการเล่นเกมนะครับ เนี่ยเราก็กลับไปข้อที่ สาม ต่อที่เป็น break pattern แล้วก็ไปหาวิธี break pattern มันสิ ถ้าไม่ใช่เวลาเครียดนึกออกไหมครับ หรือเวลาที่เราอยากผ่อนคลายจริงดูหนังเล่นเกมอะไรเงี้ยเราก็ยืดหยุ่นมันได้นึกออกไหมครับ ฉะนั้นกลับมา reflect ตัวเองบ่อยๆครับ แล้วคุณจะได้เห็นเลยว่าเฮ้ยไอการ reflect ตัวเองมันช่วยทำให้คุณแบบ เข้าใกล้เป้าหมายได้มากขึ้นด้วยซ้ำและนี่คือทั้ง ห้า ข้อที่ผมอยากจะมาแชร์ให้คุณฟังนะครับ และอยากให้คุณลองนำไปปรับใช้ดู ผมกล้าพูดนะว่าพูดจากใจจริงๆ ถ้าคุณทำห้าข้อนี้ทุกๆวัน ชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอนแบบ สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออกล้าพูดเลยว่า สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพราะอะไร เพราะผมก็ทำมันอย่างนี้อยู่แล้วนะครับและอยากเชียร์มากๆ อยากให้คุณลองทำมากๆนะครับ ถ้าวันนี้คุณตั้งต้นและอยากจะเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจริงๆ เริ่มทำสิ่งนี้ก่อนครับ และคุณจะเริ่มเห็นชีวิตคุณที่แบบมองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และคุณจะเริ่มเห็นคุณ เดินก้าวทีละก้าวทีละก้าวจนถึงความสำเร็จที่คุณต้องการครับ เชียร์นะครับ อยากให้ลองทำจริงๆ และหวังว่าสิ่งนี้นะครับจะช่วยทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายและความสำเร็จของคุณได้มากขึ้นนะครับ แล้วเจอกันที่ปลายทางความสำเร็จนะครับ